อ่ะ มาอยู่หน้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องแจ็ค แฮมเมอร์ด้วยนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะ ไม่แนะนำให้ทำตามครับ Wild Giant Panda ทุน หนึ่งพัน ทุกคน เริ่มจาก bet ห้ามาเฮ้ย นึกว่าจะ นึกว่าไม่ต้องซื้อซะละ มา ซื้อเลยครับ ซื้อรอบแรก bet ห้าบาท มา สวยๆนะ ขอสวยๆนะ มาลุย Wild Giant Panda ขอแบบเต็มแผงไปเลยได้ไหม โอ้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เริ่มต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอ้ย ตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยฟรีนี่ฟรี อือหือ เรียบร้อยครับ โอ้โห แหม ดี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  แบบ แบบนี้ดี แบบนี้ work ครับ work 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 เออ เอาเรื่องนะ ฟรีในฟรี ก็มาช่วยชีวิตแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ด้า พี่ด้าต้องช่วยตัวเองแล้วนะ เออ พี่ด้าต้องช่วยตัวเองนะครับ ฟรีในฟรีเขามูสามาช่วยแล้วนะเมื่อกี้นะ ยังไง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห เกลือว่ะ ทุกคน โอ้ ตาย เกลือ เฮ้ย อีกรอบเหรอ อีกรอบหรือเปล่า ใช่ไหม ได้เอ้ย อืม อืม เกลือจริงๆด้วยนะ โอ้ เสียดาย แต่ไม่เป็นไรครับผม เรายังได้แก้ตัวอยู่นะ ทุนเรายังมีอยู่ ซื้อเบ็ดสิบ โอ้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ อ่า โอเค ไป ลุย มา ได้ก็ได้ครับ ไม่ได้ก็เลิก มีสองอย่างนะ เอามา วัดใจหน่อยมา ถือว่าแก้ตัวจากรอบเมื่อกี้แล้วกันมา สวยๆหน่อยนะ สวยๆหน่อยนะ เฮ้ย ยังไง สวยๆหน่อยเพื่อน สวยๆหน่อย โอ้โห ไปกระจุกกันอยู่แต่ข้างหลังหมดเลยอ่ะ โอ้ย อะไรไปกองกันตรงนั้น เออ นั่นแหละ เลี้ยงมา ดี โอ้ ดี โอ้ สวย เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะเพื่อน มันต้องอย่างนี้ เยี่ยม โอ้โห เจ็บทุกดอกครับบอกเลย เจ็บทุกดอก อือหือ รู้เรื่อง เออ ได้กำไรนะรอบนี้นะ โอเค ซื้อต่อเนื่องเลยครับ ซื้อต่อเนื่องไปเลยแล้วกันนะไป bet สิบห้าโอ้ยซื้อได้โอเคไป bet สิบห้าไป มาดู bet สิบห้าครับว่าจะ ทำให้เราผิดหวังไหม อืม โอ้ยเสียวๆเหมือนกันนะเนี่ยแพนด้ามาอย่างเงี้ยเสียวๆเหมือนกันนะ เออโอเคใจชื้นขึ้นมาหน่อย ดีๆดีๆอ่าสวยงาม โอเคได้อยู่ดี อืม ไม่ขาดทุนแล้วรอบนี้ทุกคน ไม่ขาดทุนแน่นอนครับ สวย กำไร กำไรแหละเอ้ยกำไรได้เท่าไหร่เองอะหกร้อยเองมั้ง <laughs> เออเอ้ยไม่ไม่ใช่ดิเราเอาทุนมาเท่าไหร่อ่ะ พันหนึ่งไหม เราเอาทุนมาหนึ่งพันดิ เออนี่มา bet ยี่สิบแล้วนะทุกคนนะ bet ยี่สิบครับ อยู่ที่ bet ยี่สิบ แพนด้ามาสวยๆเออดี เฮ้ยมาดีอยู่นะมาดีอยู่นะไม่แย่นะ เออฟรีในฟรีฟรีในฟรีโอ้โถเอ้ย เอ้ย อืมสวย เฮ้ยมันเรียงกันดีอยู่นะมันเรียงกันสวยอยู่นะ เออ อืม <coughs> อย่าให้ขาดทุนนะ อย่าให้ขาดทุนนะเฮ้ย รอบก็จะหมดด้วยน่ากลัวชิบป๋งเอ้ยดอกนี้ ถูก ไม่แพงเท่าไหร่นี่วะเอ้ยโอ้สวย เกือบเต็ม โอเคผมว่าผมหยุดดีกว่านะ ซื้อต่อเนื่องได้มา <laughs> รัวๆครับ ก็ตีว่าวันนี้ได้กำไรประมาณ รวมนี้ก็เป็นประมาณน่าจะสักพันแปดนะ เออประมาณเออใช่พันแปดเลยทุกคนประมาณนั้นเลยนะก็สำหรับคลิปนี้ ก็ ลาไปก่อนครับผมยังไงใครที่ชอบฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ